วันนี้เราจะเริ่มต้นการเที่ยวด้วยการเดินรอบเมืองนะครับผม ก็จะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมีอะไรที่น่าแวะก็แวะไปเรื่อยๆนะครับผม ที่นี่เป็นศาลเจ้านะครับ อาจจะแวะศาลเจ้ากันก่อน
จำรูปโคมตัวนี้ได้ โคมสวยนะถ่ายโคมแดงอ่ะ ถ่ายกับไฟ
ครับตอนนี้อยู่ที่ศาลเจ้าคูชิดะนะครับ ก็มาบรรยากาศในนี้ก็ค่อนข้างเย็นนะครับผม แล้วก็มีความสวยงาม การถ่ายก็คืออาจจะต้องสังเกตนะครับว่าว่ามีป้ายหรือเปล่าบางทีเขาจะมีป้ายว่าห้ามถ่ายรูปหรือว่าวิดีโออะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้าไม่มีก็แสดงว่าถ่ายได้ สวยนะฮะ บรรยากาศด้านในก็ค่อนข้างโอเคนะครับผม อาจจะแนะนำอะไรได้ไม่มากนะ เพราะว่าผมเองก็มาแบบไม่ค่อยรู้เหมือนกัน <laughs> ก็เอาเป็นว่าเก็บบรรยากาศทั่วๆไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้เจอเพื่อนนะไปไปถ่ายกับเพื่อนกัน <laughs> เพื่อนนอนอยู่นอนตากแดด นี่นะฮะ <laughs> ถ่ายกับเพื่อนไหม <laughs> เพื่อนนอนตากแดด
เอ้า เราก็นึกว่าถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโอ ตอนนี้ช่วงบ่ายครับหลังจากกินเสร็จก็เดินย่อย ตอนนี้เราก็เดินชมเมืองอย่างเดียว ที่นี่รถจักรยานจะค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วคนเขาก็จะใช้เยอะมาก ส่วนใหญ่ที่เห็นเขาก็จะปั่นตรงฟุตบาทกันนะครับ แถวนี้ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือตึกมันเหมือนเป็นแบบแนวย่อส่วนไปเลยนะฮะ <laughs> แม้กระทั่งรถ
อ๋อ เป็น shop ของมันโดยตรงเลยเหรอ
ร้อยแปดสิบเยน
นี่ไงพวกหน่อยข้ามไปนู่นนะ